พาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงครับมื้อนี้ครับ แดดอ่อนๆ ช่วง 4 โมงแลงครับพี่น้อง เบสสันกับแอปเปิลสิพาไปแหย่ไข่มดแดงครับมื้อนี้ หาเลาะท่งเลาะท่าเลาะดอนจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย บักม่วงป่าค่ะมี นี่ บักม่วงป่า บักม่วงป่า หุ่นมีบักหลายหนึ่ง อุ้ย มี นี่ อุ้ย ตัวบักม่วงป่า
ทำไมมีแต่รังมดแดง อันนี้ก็เหมือนกันนะแม่
นี่ก็แม่
อุ้ย นั่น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  ขุดยาวๆ ออก จะไข่มดแดงนั่นนะ
ครับ
อุ้ย นั่น เอาบักม่วงนั่นแม่นั่น อุ้ย ฮังใหญ่ฮังนี่พี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง
พี่น้องพ่อ
ฮะ
ใครคือพี่น้องพ่อ
พี่น้องในโลกโซเชียลนี่แล้ว มีแต่พี่น้องเฮาเบิดเลยนะเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่มีใคร ไม่มีใครสัก
ไปฮังต่อไปครับ นี่ครับ วิถีอีสานบ้านเฮา เด็กบ้านๆ เลาะท่งเลาะท่า หาอยู่หากินครับพี่น้องครับ ของกินก็มี ตามป่าตามไฮ่ตามนาเฮานี่นะ บ่อึดแนวกินครับ อยู่อีสานบ้านเฮา มาพ้ออีกแล้วครับ ฮังหนึ่ง ขี้เหล็ก อยู่ทางยอดไม้พุ้น โอ้ นี่อีกฮังหนึ่งอยู่พุ้น พุ้น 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 ถึงอยู่บ่ คนแหย่กะโตเตี้ย ถึงอยู่บ่
น่าจะถึง เออ ตัว
ฮะ
ไม่ใช่สิ
บ่ มื้อนี้แอปเปิลพามาแหย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟซีล่ะบ่
สวัสดีค่ะ
บ่ ตอนนี้ฮังหนึ่ง ถัดกันมาหั่น อุ้ยข้างนี่ไข่หลายเด้นี่ ปุ่นปุ่น กูยาวๆลง ปุ่นอีกข้างนึงอยู่ปุ่นเทิงๆไปอีก
ไปหน่อย
นั่นน่ะข้าง เห็นบ่
ไปหน่อย
ไปเบิ่งเบิ่ง ห่วยก็มีตัวละ ปุ่นมีอยู่มีอยู่ นั่นดิ นี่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  ไปต่อไปต่อ ห้างมดแดงก็จะอยู่ตาม สวนยางตามป่านี่นะครับ ป่ามองในเขาเอิ้นว่าป่าดอนกุงเลยพี่น้อง พื้นที่หลายร้อยไร่ครับ หาเนี่ยตามสวนยางในดอนในป่านี่ก็มีกันแหละ
เยอะเลย หมดตรงนู้นก็มี
อยู่ไสคือบ่เห็น นั่น มีแต่หมดบ่มีไข่มันนี่น่ะ มีแต่ห้างหน่อย
ปลาอีซีเมฆ ก็อันกันเมฆกันอันเดียวกันคือว่า
อืม
อันเดียวกัน สี
นั่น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 มดถูกที่หัวนั่นน่ะ เห็นบ่ ไอ้นี่บ่
ไม่มีอะไรเลย
นี่นั่นนี่แค่ขาวๆมัน
นิดเดียว ใช่ไหมแม่
ยามเก็บเห็ดก็เก็บเห็ด ยามแหย่ไข่มดแดงก็แหย่ไข่มดแดง บ่อึดแต่แนวกินเนาะไอ้เปิ้นเนาะ ม่วนบ่ไอ้เปิ้น ม่วนบ่ บ่ได้ไปโรงเรียนครับ มื้อนี้วันหยุดก็เลยพามาเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์ชีวิต
แม่เขาพี่แจ๊คหยุด
ไม่มีในห้องเรียน ต้องเรียนรู้เอง แม่นบ่
จะไปโรงเรียนแล้ว
ใบต้นยางก็กำลังผลัดใบครับพี่น้องครับ เขียวงามเลยครับช่วงนี้ หลังจากที่เฮาปิดการกรีดยางเรียบร้อยครับ ปิดหน้ายางแล้ว เริ่มต้นฤดูกาลหน้าครับ นี่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าแหย่ไข่มดแดง จักหน่อยก็ติดจักจั่น ช่วงหน้าแล้งนี่ ป๊าด มุมนี่คือบรรยากาศดีแต่ว่ามุมนี่ เสียงรถไอ้เจอยู่บ่
บักโม่
เฮ้ย บักโม่
บักโม่มันกินข้าวอยู่บ่
ยังอยู่
โอ้
นั่นไง
ที่นี่บักโม่ โม่ เขาไม่ได้กินเลย
เอา พ้ออีกแล้ว สองฮัง จัดไป ไข่เน้นๆ เนื้อๆ จวด ฮังห่าง ฮังห่าง เออ
นี่ให้หากิน
ปีที่แล้วเคยได้อยู่นี่ล่ะนี่ ฮังเป็นไง มีอยู่ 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 นี่ ทีมงานหาอยู่หากิน ทีมงานหนองจาน แต่เปิ้นไข่มดแดงเอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปกิน เฮ็ดจั่งใดกิน เปิ้นเคยกินบ่ ได้สองหัง อู้หังใหญ่เด้พี่น้องหังนี่ นั่นนั่นอู้เบิ้งพี่น้องเบิ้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 งมันคูบัน นั่นโอ้ย
ไม่สี่อันหนึ่งสอง
พูดน่ะ พูดขาวจานผ่าน ปาดโต หังบักใหญ่ซำกะตานี่นะใส่ซูมเบิ้ง
โอ้
พูนพูนพูน พูน สองห้างนี่คุ้มเลยวันนั้นเถอะโดด่าพูนน่ะอู้ยไหลยาวๆลง อุ้ย มันคักมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ใครคือพี่น้องต่อ
พี่น้องก็อยู่ในยุทธนี่แล้วพี่น้องเฮา
มีห้าอัน
เออ นู่น พี่แต่พี่แต่น้องเฮาทั้งนั้นล่ะนี่เห็นบ่ อู้นพูนพูนพูนซูมไกลๆเลยเป็นไกลๆบรรยากาศ การแหย่ไข่มดแดง แดดอ่อนๆ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ทุ่งนาบ้านเฮา
โอ้นี่
มีแต่แม่มัน รังเก่าๆเก่
ร่างโตโกเก๋
ก็มันสิ
มีอีกบ่ทั้งพุ่น พุ่นย่างไปถุงทางในพุ่นมันแปลนอยู่ มาพี่น้องซ้ำนี่ก็พอแล้วครับ แต่พอกินแล้วครับพี่น้องซ้ำนี่โอ้ยที่หาหั่งเลยกัน ไปก้อยไข่มดแดงอยู่เลยพี่น้อง ไปเปิ้ลครับ จะขอบคุณ FC บ่ ไปแลนแลนแลน เอา ขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ จะ นี่คือบรรยากาศการ หาอยู่หากินของอีสานบ้านเฮา ตามฤดูกาลครับฤดูกาลนี้แหย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ พบกัน EP หน้า ในการหาอยู่หากินเนาะ ก็สิ สลับกับกีฬานะครับสองเฮา สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับผม นี่ผลงาน จะเปิดมาเบิง แง่แค่สี่ขาหั่ง แง่แค่สี่ขาหั่งก็ได้กินแล้วนี่ เดี๋ยวสิเทมาให้พี่น้องเบิ่ง บ่นี่ สดสดสดจากต้น นู่น ไข่ก็ยังหน่อยๆอยู่ ร้อยจัก ส่วงหนึ่งเนี่ยพอดีเลย